ฆราวาสชั้นเลิศ คหบดี กามโภคี ฆราวาสผู้ใด 1. แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เคร่งเครียดครัดจนเกินไป จนทรมานตน 2. ทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ 3. แบ่งปันโภคทรัพย์ บำเพ็ญบุญ 4. ไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ คหบดี กามโภคีจำพวกนี้ เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ ชั้นหน้า ชั้นสูงสุด ชั้นบวร กว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใส ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้น ฉะนั้น